สวัสดีทุกคนคือเราจะบอกว่าไอ creepypasta เนี่ย มันคือเรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานอาจมีความจริงขึ้นมานิดหน่อยบ้างนิดนึง ต้องแบบ ซึ่งฉันก็ทำเหมือนกัน เดี๋ยวเราดูว่าเป็นยังไง ในตอนนั้นฉันยังเด็กมากตอนนั้นน่าจะประมาณห้าถึงหกปีเอง ฉันเดินไปครัวเพื่อบอกแม่ว่า แม่อยากเล่นเกมเล่น Nintendo สี่บ้างอะมีเครื่องเกมบ้างไหม แม่บอกว่าได้ มีเกมอยู่เกมนึงพอดี แม่ก็เลยเอามาให้ ซึ่งฉันก็สงสัยเกมนี้มันเกมอะไร มันเขียนว่า Smile World ฉันก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้น อาจจะเป็นเกมใหม่หรือเกมเก่าก็ได้ ฉันก็เลยลองเอาไปเสียบแล้วเล่นดู มันมีการแนะนำตัวละครกันเกิดขึ้น ซึ่งมันก็จะมีมาห้าหกตัวละคร ซึ่งฉันก็เล่นเกมที่ตอนแรกเราเราได้รับภารกิจจากคุณแม่ให้ทำงาน แต่พอสักพักหนึ่งตัวกับคุณแม่ก็เจอกับอะไรบางอย่างแล้วภาพก็เป็นแบบนี้ นี่เราก็ไม่เจอกับน้องแมวชื่อครีม น่าจะขอให้นำดอกไม้มาให้สามดอก ซึ่งเราก็รับภารกิจแล้วไปเอาดอกไม้ แต่พอเราออกจากฉากนี้ไป ก็เกิดมีอะไรอย่างเกิดมา ซึ่งเราก็ต้องไปเอาดอกไม้จากข้างนอกแล้ว หลังจากที่เราไปเอาดอกไม้มาแล้วเราก็จะเดินกลับไป แต่มันเกิดมีภาพบางอย่างเกิดขึ้น แต่พอเราเอาดอกไม้ให้ลุงของครีม ลุงครีมก็จะบอกให้เราไป หาตัวที่ชื่อว่าเลมอนไม่ใช่สโนว์ ซึ่งฉันก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็เล่นต่อไป ซึ่งสโนว์ก็นั่งเล่นปกติ แต่รู้สึกมีอะไรอยากขึ้นอีกแล้ว พอเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีอีกแล้วแหละ แล้วเราก็ไปหาตัวนึงดูจิ้งจอกแดง ซึ่งก็มีภาพอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอีกแล้ว นางก็จะขอให้เราอะรับฟังสิ่งที่นางบอกพอเรารับฟังนางก็จะดีขึ้นมาเอง พอเรากลับมาเราเห็นว่าแม่รบกับใครบางคนอยู่ ของเขามีเลือดเต็มหมดเลย และตัวก็ดำภาพสีดำเฉยเลย แล้วจอนั้นก็ขึ้นมาว่า ฉันเห็นแกนะ ฉันกรี๊ดลั่นเลย ฉันรีบไปหาแม่แล้วบอกว่าไม่อยากเล่นเกมนี้อีกแล้ว